เฮ้ยไอ้นี่แม่งฮะ โหแม่งเสิร์ฟมาแถวนี้ด้วย มึงบ้าปะเนี่ย วางไป เอาให้ลูกกูวางที่เดียวกันสอง <laughs> มึงก็ขยันเข้าจังเลยในฝั่งเนี้ยตีแบบตีแบบคู่ตีแบบ double อืมพอแถวนี้อ่อนแอแม่งเข้าแถวนี้ไม่หยุดเลยครับ โคตรจะบ้าซื้อน้ำลดแม่งเลย น้ำเจ็ดพันนะ จัดมาถังหนึ่งแล้วกูลดลงไป ช่วยไหมเนี่ย มันช่วยไหมวะ เหมือนเวลาไม่ลดเลยเหมือนสองนาทีเท่าเดิมเฮ้ยมึงก็เข้าแถวนี้จังเลยพืชกูยังโตช้าอยู่หรือผมควรแบ่งพืชจากแถวนู้นมาแถวนี้วะเอาเรามีตัวใหม่มาขายแล้วตัวอะไรเอ่ยมาขายเฮ้ยโอ้มันมีมันมีเวลาจำกัดนี่หว่าเนี่ยมันไปแล้วเนี่ยเชี่ยเอ้ยน่าจะซื้ออันนี้เวยแล้วแม่งไม่ช่วยยิงด้วยเอ้ยเอ้ยเอาว่ะผลไม้เราโตแล้วครับอ่าเรียบร้อยดิ อย่างนี้รู้กันดิแถวนึงจะวางได้ห้าตัว โอเคตอนนี้เราวางไปแถวนี้เราวางไปสามตัวแล้วต้องเก็บตังค์ไปด้วย